สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จองค์ดำนะครับ สมเด็จองค์ดำเป็นพระที่ พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะนำเอาพระสมเด็จ องค์ดำมา มา ให้ดูกันแบบ เนื้อใกล้ๆเลยนะ องค์นี้พ่อใหญ่มหาให้ดูเต็มองค์มาแล้วนะ ถ้าท่านใดมา เจอแล้วก็อยากให้พ่อใหญ่มหาให้ดูเต็มองค์ก่อน แล้วค่อยมาดูขยายอันนี้พ่อใหญ่มหาทำแล้วนะให้ดูเต็มองค์แล้วค่อยมาขยายเป็นเนื้อใกล้ๆแต่ว่าคลิปนี้เอามาให้ดูเนื้อใกล้ๆเลยนะ อ่าเพื่อนๆลองถ่ายดูนะว่าเป็น เป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์ช่างหลวงสิทธิ์หรือช่างหลวงวิจิตรนะ แต่ว่า ถ้าเป็นเนื้อเนื้อดำเนี่ย เรียกว่าเนื้อผงเกสรเนี่ย ก็มีหลวงเดียวนะเพื่อนๆนะ <laughs> เป็นพระในยุคปลายมีหลวงเดียวนะ ถ้าแฟนพันธุ์แท้เขาก็คงรู้อ๋อเลยนะครับ เราเห็นดำๆ เนี่ยเรียกว่า เนื้อผงเกสรบางทีผงเกสรหรือว่าเนื้อใบลานเผาอ่ะนะ ตั้งแต่ย้าย กรุงศรีอยุธยามาเป็นกรุงธนบุรีในยุคแรกๆนะย้ายเมืองหลวงอ่ะคัมภีร์นี่ใส่เรือมาเลยนะ ลงเรือนะ ลงเรือมาเนี่ยโอ้โห เป็นคันเรือเลยนะ บางทีใบลานก็เขียน กรอบ เวลานานๆนะนะที่จารึกอักษร ขอมอักษรโบราณ อักษรมคธ อักษรบาลีลงไปอ่ะ นานก็กรอบแห้งคนสมัยก่อนก็เอามาที่วัด เจ้าพระคุณสมเด็จบางทีท่านก็ไม่ได้เผานะท่านก็ใบลานกรอบๆก็ขย่ำขย่ำก็ก็แหลกละเอียดแล้วนะเพื่อนๆนะ เป็นเช่นนั้น แล้วก็ฐานไม้มงคลนะฐานไม้มงคลเนี่ย เผาเนี่ย ก็เอามา ทำ เป็นมวลสาร บางครั้งสมเด็จองค์ดำเนี่ยเราก็จะเห็นพวกคล้ายๆกับเป็นท่อนไม้เป็นกับเม็ดหิน หรือเป็นกับ เป็น แก้วเป็นอะไรก็มีนะเพราะว่าเป็นบล็อกพิมพ์เก่าๆที่แตกหักชำรุดเนี่ย เจ้าพระคุณท่านไม่ได้ เอาไปทิ้งหรือเอาไป เก็บไว้ที่ไหน จนเสียหายท่านให้หลวงตาคำนี่เก็บไว้ในห้องจนมาในยุคยุคปลายแล้วนี่ท่านให้หลวงตาคำเอาออกมาโขกสับบดละเอียดนะไอ้ไอ้บล็อกพิมพ์เก่าๆที่แตกหักอะนะ สับโขลกให้ละเอียดแล้วก็มาผสมลงเป็นมวลสารขึ้นมาใหม่เราจึงเห็นเป็นลักษณะที่เรียกกันติดปากว่าเนื้อก้นครกนะ เนื้อก้นครกที่เป็นเม็ดใหญ่ๆ เต็มเลยนั่นแหละคือมวลสารที่เกิดจากบล็อกพิมพ์เก่าๆที่แตกหักชำรุดไปแล้วท่านเอามาสับโขลกบดละเอียดขึ้นมาใหม่ตำนานกล่าวไว้เช่นนั้น แล้วก็สมเด็จองค์ดำนี่โอ้โหพุทธคุณเนี่ยมหาอุดนะเพื่อนๆท่านว่าไว้อย่างนั้นนะ หลายคนทราบว่าหลวงพ่อท่านสร้างสมเด็จเนื้อองค์ดำโอ้นำไม้มงคลนำฐานไม้มงคลมา แค่มีจิตที่จะให้หลวงปู่ท่านสร้างพระนะหมากัดอะนะ กัดไม่เข้านะเพื่อนๆมีเหตุการณ์หนึ่งเล่าถึงกับว่า มาถึงข้างๆวัดแล้วนี่ซื้อโอเลี้ยงที่ร้านเจ๊กจะเอามาถวายพระเณร ถวายหลวงปู่ กำลังยืนรอโอเลี้ยงอยู่โจรปล้นนะในยุคนั้นโจรปล้นนะ เราจึงเห็นว่า ภาพเก่าๆเคยมีนะที่ว่าขุดหัวคือเอาโจรไปตัดศีรษะที่วัด วัดภูเขาทองเพื่อนๆไปดูได้ภาพเก่าๆที่มีคน คนนั่งแล้วก็มี เรียกว่ามี เพชฌฆาตนะลำดาบอ่ะแล้วชาวบ้านก็ยืนล้อมดูกันอ่ะนะเพื่อนๆเห็นไหมนั่นแหละ คือโจรอ่ะคือสมัยก่อนถ้าจับได้นี่ขุดหัวอย่างเดียวเลยนะ ภาพเก่าๆไปไปดูได้นะพ่อใหญ่มาก็เคยเห็นนะ ภาพนั้นอ่ะที่เชิงภูเขาทองอ่ะตัดเสร็จก็ทิ้งอีแร้งมารอกินซากศพที่เชิงภูเขาทองอ่ะ นั่นแหละ คือโจรในยุคนั้นก็มีอ่ะนะ ปล้นกลางวัน <laughs> นั่นแหละ ปล้นร้านเจ๊กอะนะ โยมที่จะนำฐานมงคลจะมาถวายหลวงปู่สร้างพระสมเด็จเนี่ย ยืนรอพอดี ฟันเจ๊กยังไม่พอยังมาฟันลูกค้าเขาอีกเขาก็ยกแขนขึ้นรับเลย ฟันแขนฟันไม่เข้าอ่ะเพื่อนๆขนาดนั้นนะ ยังไม่มีพระสมเด็จนะเพียงแค่ว่าเอาฐานไม้มงคลเนี่ยที่จะมาให้หลวงปู่ท่านสร้างเป็นพระสมเด็จเนี่ย มีจิตที่ถวายหลวงปู่แล้วจิตอันเป็นกุศลแล้วเนี่ยคิดถึงหลวงปู่อยู่เนี่ย ฟันชับลงเนี่ยแขนยกรับฟันไม่เข้า <laughs> เรื่องเล่าเป็นมาแบบนั้นอ่ะนะ เป็นเป็นเรื่องที่แบบมหัศจรรย์ นี่คือ เป็น ไม้มงคลนะ คือสมเด็จองค์ดำถ้าใครมีก็รักษาไว้ให้ดีนะเพื่อนๆไอ้ที่เราเห็นแดงๆคือเขาเรียกว่า เป็นแร่แร่เม็ดมะขามนะท่านเรียกว่าแร่เม็ดมะขามหรือแร่ดอกมะขาม นะ บางครั้งก็เรียกว่าเหล็กไหลเพลิงนะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นกลุ่มของพวกเล่นเหล็กไหลก็จะบอกว่าเหล็กไหลเพลิงอะนะเหล็กไหลเพลิงก็จะมีเม็ดแดงๆอะนะเม็ดแดงๆพุทธคุณนี่ก็มหาอุดเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม ให้ให้ให้ดูเต็มองค์ก่อนนะจะให้ดูเนื้อใกล้ๆเนี่ยเพื่อนๆถ้าใครมีเนี่ย ใครมีเก็บรักษาไว้ให้ดีนะ ถือว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะ เนี่ยดูเนื้อ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อค่อนข้างละเอียดนะเพื่อนๆเนื้อใบลานเผานี่เป็นเนื้อละเอียดมากเลยนะ ถ่านถ่านเนี่ย เวลาเรา ตำตำถ่านก็จะละเอียดมากเลยนะ เป็นเม็ด เม็ดมวลสารเรียกว่า เป็นเรียกเป็นมวลสารของบล็อกพิมพ์เก่านะเพื่อนๆนะนี่คือด้านหน้าพอมาดูด้านหลังเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นยังไงกันด้านหลัง เนี่ย นี่คือด้านหลังนะครับ จะให้เพื่อนๆได้ได้เห็นใกล้ๆกันนะครับทีนี้ อย่ากระพริบตานะ เนี่ยมหาอุดนะเพื่อนๆใครมี ใครมีสมเด็จวัดระฆัง เรียกว่าสมเด็จองค์ดำเนี่ยมหาอุดเนี่ยเพื่อนๆดูดูแร่เม็ดมะขาม เรียกว่าเหล็กไหลเพลิงนะแร่ดอกมะขามนะเพื่อนดูสิครับ เหมือนสนิมนะนี่ของแท้ต้องอย่างนี้นะเพื่อนๆดูสิครับ เป็นธรรมชาติไหมครับอย่างเงี้ยไม่มีเก๊ไม่มีปลอมนะไม่มีเลียนแบบแน่นอน ของแท้ล้วนๆนะเพื่อนๆดูสิครับ เนี่ย เป็นพระในยุคปลายนะร้อยสี่สิบปีถึงร้อยห้าสิบปีโดยประมาณนะร้อยห้าสิบปีอ่ะเพื่อนๆนะ ดูสิครับ แร่แร่ดอกมะขามก็ก็คล้ายนะพอคล้ายดอกมะขามไหมแม่นี่วงกลม แร่เม็ดมะขามก็เหมือนเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย ถูกทั้งสองอย่างบางท่านก็เรียกว่าแร่ดอกมะขามบางทีก็เรียกว่าแร่เม็ดมะขาม <laughs> บางท่านก็เรียกว่าเหล็กไหลเพลิงก็มีเพื่อนๆเห็นไหมครับ ที่เราเห็นเป็นสี เทาๆอย่างเงี้ย สีข้าวน้ำมันตังอิ้วเพื่อนๆยังติดอยู่ เนี่ยงามไหมเพื่อนๆงามนะ สุดที่จะบรรยาย ก็ขาวเนี่ยคือเป็นบล็อกพิมพ์เก่านะ อย่างที่พ่อใหญ่มหากล่าวข้างต้นเนี่ยเป็นบล็อกพิมพ์เก่าๆเอามาโขลกสับบดละเอียดนะเพื่อนๆเราก็จะเห็นเป็นเม็ดแดงเห็นไหมครับ เม็ดแดงก็คือเศษอิฐพระซุ้มก่อกำแพงนะครับพญาศรีแจงว่ามีกูแล้วมึงไม่จนนะนะ ไม่จน พออยู่พอกินนะนะไอ้คำว่าจนนี่ก็เราก็จนประมาณไหนนะ ไม่ใช่ว่า จนของคนรวยนี่ก็ลำบากก็พูดลำบากนะเพื่อนๆนะ คือเอาเป็นว่าเรารู้เรารู้ตัวเราว่าเราจนหรือไม่จนนะพออยู่พอกินเนี่ย มีกินมีใช้เพื่อนๆนะ อยู่ที่การทำมาค้าขายประกอบสมาชีพนะ พระท่านก็ช่วยทางพุทธคุณทางใจเรา แต่เนื้อสิ่งอื่นเนี่ยเราก็ต้องทำมาหากินนะเก็บออมอดทนขยัน นะ เพื่อนๆดู เนี่ย เหล็กไหลเพลิงนะแร่ดอกมะขามแร่เม็ดมะขามเนี่ย มีใครมีอย่างนี้บ้างเพื่อนๆอ่ะใครมีสมเด็จองค์ดำอ่ะพูดแล้วขนลุกเนาะ สมเด็จองค์ดำไม่ใช่ว่าจะมีเหล็กไหลเพลิงแร่และเม็ดมะขามแร่ดอกมะขามอย่างนี้ทุกองค์นะ มีก็มีน้อยแต่ว่าถ้าไม่มีเลยนี่ท่านก็อย่าไปจิตตกคิดว่าไม่ใช่นะ ถ้ามีก็ดีมีในแท้เลยแท้มีในแท้เลยนะ ถ้าไม่มีเหมือนพ่อใหญ่มหาก็อย่าไปจิตตกคิดว่ามันไม่ใช่ อันนี้โอ้โห เหล็กไหลไผ่ดำแรงมากเลยนะ ถ้าใครมีสมเด็จองค์ดำเพื่อนๆลองเอาเอาแม่เหล็กมามาดูดสิโอ้โหวิ่งใส่เลยนะ วิ่งใส่แรงมากพุทธคุณแรง เนี่ยอันนี้เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะเพื่อนๆ เป็นก้อนเลยนะเนี่ย เป็นก้อนเลยนะ เนี่ยเป็นก้อนเลยเอาแม่เหล็กมาดูดวิ่งใส่นะ ติดหนึบเลยนะ นี่คือด้านหลัง เนี่ยที่พ่อใหญ่มหาบอกว่าเป็นบล็อกเก่าอ่ะ เป็นบล็อกอิฐบล็อกปูนบล็อกไม้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย บล็อกหินเนี่ย ยังมีเม็ดใหญ่มากเนี่ยไม่ใช่ก้อนผงพุทธคุณนะแล้วก็ไม่ใช่เม็ดพระธาตุด้วยนะเป็น ลักษณะเหมือนกับ เป็นเป็นบล็อกเก่าอ่ะนะ ที่แตกหักจำนวนต้องก็เอามาโขลกสับบดให้ละเอียดแล้วก็มาดูด้านข้างกันนะ ดูด้านข้างกันบ้างนะก่อนที่จะไปดูด้านหน้าองค์พระนะ เราดูหลังใกล้ๆมาดูข้างใกล้ๆกันบ้าง เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ คาบสีนวลเทาอ่ะเขามักจะนิยมเรียก คาบสีนวลเทาก็คือเป็นพระเก่าพระเป็นร้อยปีอะนะ พระเนื้อดินน่ะนะเป็นร้อยปีเนี่ย ท่านต้องผสมด้วยน้ำมันตังอิ๋วอยู่แล้วเมื่อผสมเนี่ยจะต้องมีต้องเกิดขึ้นลักษณะอย่างนี้แหละครับ ขนาดข้างๆยังมีเลยนะเพื่อนๆนะนี่คลาสสิกไหมครับ นี่เขาเกิดนะนี่คือแร่ เหล็กไหลไผ่ดำแล้วก็แร่เม็ดมะขามเนี่ย ก็เกิดเป็นดอกรอบ รอบเม็ดเหล็กไหลอีกทีนึงอย่างนี้คือความเป็นธรรมชาตินะ ไม่ใช่ว่าเขาจะเกิดขึ้นแบบพืชเต็มองค์นะเกิดเป็นหย่อมๆอย่างเงี้ยของแท้เขาอะเห็นไหมครับ เกิดขึ้นเป็นหย่อมๆเหมือนกับแร่ทองคำนะเกิดขึ้นเป็นหย่อมๆในบริเวณที่มีทองคำอยู่เพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าใครมีสมเด็จองค์ดำนี่ขึ้นคอได้เลยนะเพื่อนๆ พุทธคุณนี่โอ้โห เหมาะสำหรับพวกอสมรปภ ทหารตำรวจโจร ที่ปราบโจรผู้ร้ายกลางค่ำกลางคืนน่ะนะ แม่ทัพในกองทั้งหลายพ่อใหญ่มหาแนะนำนะต้องมีสมเด็จองค์ดำนะ ถูกโศลกนะอ่าก็ก็ดีอ่ะพระองค์อื่นก็ดีสมเด็จแบบอื่นก็ดีแต่ให้ถูกโศลกจริงๆต้ององค์ดำนะเพื่อนๆองค์ดำ ที่ท่านต้องดูแล ค่ำคืนน่ะ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ สวยงามไหมครับ เห็นนะครับเม็ดแดงมาแล้วครับเม็ดแดงนี่ คราบสีนวลเทาอย่างงี้ องค์นี้นะถ้าไปใส่กรอบทองนะเพื่อนๆนะใส่กรอบทองฝังเพชรนะ ใส่กรอบทองฝังเพชรแล้วโชว์นะแขวนโชว์โอ้โห เป็นภาพที่แบบพูดแล้วเนี่ยขนลุกขนพอง พ่อใหญ่มหาในนิสัยเสียอย่างนึงนะเพื่อนๆเวลาเห็นใครแขวนพระสมเด็จโชว์นอกเสื้อนี่พ่อใหญ่มหานี่ต้องมองเลยนะ มองแล้วต้อง ต้องปรีเข้าไปเดินพูดคุยทักทายนะ ไม่ว่าจะเป็นอธิการรองอธิการคหบดีเศรษฐีผู้มั่งมีทั้งหลายถ้าหากว่ามาโชว์พระให้พ่อใหญ่มหาเห็นนอกเสื้อนะ เรียบร้อยทุกรายนะ เข้าไปพูดคุยทักทายดู ดูแบบมีมารยาทนะเราไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์ดูแบบอนุโมทนาบุญนะ ระดับคนอย่างพวกท่านนะ แขวนสมเด็จออกนอกเสื้อนี่ไม่ธรรมดาหรอกครับ ต้องคุย ถ้าเขาไม่ถามพ่อใหญ่มหาพ่อใหญ่มหาจะไม่แสดงความคิดเห็นนะ นอกจากว่าเจ้าของพระถาม ถามแล้วก็ชวนคุยเราถึงจะคุย นะ เนี่ยเพื่อนๆดูดูสิครับ โอ้โห ดูพระพักตร์สิครับ ดูดูแร่ แร่เม็ดมะขามนะเพื่อนๆดูสิครับ โอ้โห คุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย เหล็กไหลเพลิงนั่นแหละครับโอ้โหมีท่านมายังไงท่านเกิดยังไงเพื่อนๆอย่างเงี้ย คือคือลักษณะการเกิดของแร่แร่ดอกมะขามเนี่ยดูสิเพื่อนๆ อย่างเงี้ยไม่มีทางอะนะ ไม่มีทางที่จะเอามาประดิษฐ์ประดอยมาเติมแต่งเรียกว่าพระฝีมือไม่ไม่ใช่ไม่มีไม่เป็นแน่นอนอย่างเงี้ย ท่านเกิดขึ้นจากธรรมชาตินะ เกิดขึ้นขยายแตกออกไหมเกิดขึ้นขยายแตกออกเงี้ย แล้วก็ไม่ได้เต็มทั่วองค์พระด้วยนะเป็นหย่อมๆนะเกิดขึ้นเป็นหย่อมๆอย่างเงี้ยเห็นไหมลักษณะการเกิด อย่างเงี้ย เห็นไหมเพื่อนๆลักษณะการเกิดของท่านนี่เกิดเป็นหย่อมๆ ไม่ใช่เกิดแบบ ดูแล้วมันขัดตานะ อันนี้เกิดขึ้นแบบเป็นธรรมชาตินะเห็นไหมเพื่อนๆนี่ เหมือนแร่ดอก ดอกมะขาม บางท่านก็เป็นเม็ดแร่เม็ดมะขามก็เรียกอย่างนั้นเหล็กไหลเพลิงก็เรียกก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆดูเกศท่านเห็นไหมครับ เนี่ยดูเกศท่าน ตกท้องช้างนะ พาดผ่านซุ้มระฆังเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เห็นไหมครับพาดผ่านซุ้มระฆัง ความงามของท่านนะเพื่อนๆนี่งาม งามยิ่งนักนะ เนี่ย ดูแต่ละจุดนะ คาบไขนวลเทา เกิดขึ้นในองค์พระนะเราลองมาดูกันแบบ สามร้อยเก้าสิบองศาบ้าง เนี่ยดูพื้นสิเพื่อนๆดูอย่างเงี้ย ใครแต่ถ้าแฟนพันธุ์แท้เขารู้นะเพื่อนๆดูให้ดูอย่างเงี้ย ตรงไหนของเนื้อพระสมเด็จนะ ทุกคนตอบได้นะดูอย่างเงี้ย สมเด็จองค์ดำแน่นอน ดูอย่างนี้นะ หลายท่านก็ตอบได้ ดูเนื้อปั๊บ ดูอย่างเงี้ย พระสมเด็จเลยอย่างเงี้ย บางท่านก็ตอบว่าเป็นพระพระเนื้อดินนะนะดินอย่างอื่นนะนะ แต่หลายท่านเห็นอย่างเงี้ย ถาม ตอบทันทีเลย เนื้อพระสมเด็จ พระพักตร์ ถูกต้องนะครับอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยดูพระอุระ เหมาะเหมาะแก่ทหารตำรวจนะ ที่ดูแลโจรผู้ร้าย คือทำงานกลางคืนว่างั้นเถอะนะครับ ขึ้นเหนือลงใต้ขับรถส่งสินค้าหรือว่า ต่างบ้านต่างเมืองทำมาหากิน ผจญภัยอ่ะนะต้องมีสมเด็จองค์ดำนะเพื่อนๆ ต้องมีสมเด็จองค์ดำนะ พระถูกโศลกนะ ถ้าท่านมีอ่ะนะท่านมีไม่มีก็ แฝงรูปอื่นก็ ป้องกันได้องค์อื่นป้องกันได้แต่ให้ดีถูกโศลกต้องสมเด็จองค์ดำนะ ที่ทำงานกลางคืนปกป้อง คุ้มครอง บ้านเมือง คุ้มครองดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินประชาชนแนะนำให้แฟนพระ สมเด็จองค์ดำนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ